สวัสดีจ้า บ่ต้องสืบว่าอยู่ไส <laughs> ดงผักกูดค่ะ ดงผักกูด <laughs> สำหรับคนที่สงสัยว่าลักษณะมันเป็นจั่งใด ย้านเก็บผิด อันนี้ก็สิเป็นลักษณะของต้นมันเนาะจ้ะ คันสมมุติเฮาไปนำ ส่วนมากมันสิเกิดใกล้ๆ น้ำดอกจ้ะ นี่ต้นมันสิกักซากอยู่จั่งซี้ เนี่ย อันนี้คือน้ำ นี่ อันนี้ก็คือย่างไต่ลงมา <laughs> หม่องต้นไม้อันใหญ่ๆ นั่น คือหม่องจอดจักรยาน <laughs> มาดามกับมาดามสายป่าขาดง นี่เด้อจ้ะ ข้างใน ไส้ที่คนนิยมกินก็แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะ แต่ส่วนมากแพรสิกินแบบเป็นไส้ประมาณนี้จ้ะ ไส้ที่แบบว่าเกิดใหม่ เนี่ยจ้ะ คนที่ย้านเก็บผิด เดี๋ยวตัวที่มันกินบ่ได้ก็มี เดี๋ยวแพรจั่งสิถ่ายให้เบิ่ง มันสิเป็นสีเขียวมรกตเนาะจ้ะ มันบ่คือกันเด้ คันเฮาสังเกตดีๆ คันเคยเก็บแล้วนี่ เห็นกากซากจั่งซี้นี่แล่นไปกอมันเลยจ้ะ แต่บางอัน อันที่มันขึ้น แต่ว่ามันบ่เป็นกอก็มีเนาะ เดี๋ยวแพรสิถ่ายให้เบิ่ง นี่ เฮาก็วิธีเก็บก็คือ จริงๆ แพรก็เอามีดมาอยู่ แต่ว่ามือหนึ่งก็ถ่าย นี่เฮาก็สิเก็บ เบิ่งดูนี่ ไส้นี่นี่ยำแซ่บเลยจ้ะ ลวกจักหน่อยน็อกน้ำแข็ง เนี่ย ลวกโดนปานใดไส้นี่ก็บ่เปื่อย อันนี้แบบกรอบ รสชาติมันสิคือจั่ง นี่ก็สิเก็บประมาณนี้เด้อจ้ะ แล้วก็เหลือให้มันป่งเนาะ ปีหน้าเฮาก็สิได้กิน มันก็สิป่งมาเรื่อยๆ จ้ะ อาจสิมองว่ามันบ่หลายเนาะ แต่จริงๆ แล้วนี่ เก็บจนปวดแอวแล้วเด้อจ้ะนี่ นี่ อย่าคิดสิว่าเล็ดลอดสายตาไปได้ <laughs> ไส้นี่ก็คือ <laughs> คันมันบ่เป็นก็สิ กูหัวกะป่งมึงก็กินกูเนาะติ บ่รอดจ้ะนี่ นี่ก็สิเก็บเอา ดังกรอกกรอกกรอก <laughs> รสชาติแล้วแต่เฮาเอาไปปรุงอาหารเนาะจ้ะ ถ้าสมมุติเป็นเฮ็ดเป็นอาหารฝรั่งคือจั่งแพรเฮ็ดให้สามีกินก็สิ พาสต้า รสชาติพอเฮาเฮ็ดแล้วนี่ มันสิกรอบคือจั่ง นี่จ้ะ มันสิกรอบ คืออิหยังล่ะหือ รสชาติสิมันๆ คือหน่อไม้ฝรั่ง แล้วแต่ว่ากรอบกว่าหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ ไส้นี่คือไส้ที่แพรมักเก็บเนาะ มันก็สิมียาวกว่านี้อยู่ แต่ว่าเฮามักกินไส้นี้ เฮาก็เลือกไส้นี้ล่ะ นี่จ้ะ บ่เคยอยากถ่ายคลิปอีหยังเถาะ อันนี้บ่แม่นมันแต่ตอนเก็บเด้อจ้ะ <laughs> ตอนกินก็มัน แต่ว่าถ้าเฮาไปผัดนี่ ก็สิเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งจ้ะ เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วเนาะจ้ะ มันสิมันๆ คืออิหยังวะ คันไปทอดใส่ไข่ก็สิคือผักขา เออ รสชาติมันสิมันๆ คือคล้ายๆ กับผักขา แต่ว่ามันสิบ่เหม็นคักปานนั้น แต่บางคนเขาก็ว่ามันเหม็นเขียว แต่จริงๆ แล้วพอเฮาเอาไปเฮ็ดมันก็บ่เหม็นปานใดเนาะจ้ะ นี่ก็สิเก็บแหน่ แล้วก็เหลือแหน่ นี่ ก็เหลือให้มันโป่งประมาณสองสามอัน นั่งเก็บอยู่นี่ประมาณ 5 นาทีเนาะ ตานี่บ่แม่นตาหน่อยๆ เด้อจ้ะเนี่ย <laughs> อันบักใหญ่ <laughs> มาดามสายป่า สายป่าขาดง เนี่ยมันก็สิขึ้นมาจั่งซี้จ้ะ นี่ สิถ่ายให้เห็น เนี่ย บางอันมันก็สิบ่มีอันนี้เนาะ เนี่ย บางอันมันบ่มีก้านขึ้นจั่งซี้เนาะ แต่มันก็สิอยู่ไกลๆ กันนั่นล่ะ เพราะว่าเขามีอันลำต้นของเขามันแทงขึ้นมาแล้วเนาะจ้ะ นี่ ผักอันนี้แนะนำจ้ะ แซ่บ จักหน่อยก็เต็มตา จักหน่อยก็พายเซไป เอ้ย เอา มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งเก็บ มันก็สิยากๆ แหน่จักหน่อย นี่ งาม สีมันสิบ่คือกันดอกจ้ะ กับอันโตที่กินบ่ได้นะ อ๋อ นี่นี่นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อันนี้เปรียบเทียบเด้อจ้ะ อันนี้คือโตที่กินบ่ได้เนาะ เนี่ย มันสิเกิดเลาะๆ กัน แต่ว่ามันสังเกตง่ายๆ สีก็บ่คือกันดอกจ้ะนี่ นี่ ขนตัวนี้มันสิออกยากๆ แหน่จักหน่อยเนาะ เนี่ย เขาสิมีขนเนาะจ้ะ ถามว่าสีคือกันบ่ เดี๋ยวแพรสิเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวหาเปรียบเทียบ สีตัวที่กินได้มันสิเข้มกว่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวแพรสิเอาจาก นี่จ้ะ เดี๋ยวเด้อ นี่ สีของตัวที่กินได้ มันสิเข้มกว่าเนาะจ้ะ ทางขวา นี่ อันนี้คือกินได้เด้อจ้ะ โตกินบ่ได้นี่ สีสิอ่อนกว่า แล้วก็พอเฮาไปจับขนเขาจั่งซี้ มันสิออกยากแหมจ้ะ ขนเขามันสิติดเลย บัดสิหลงใส่ตาซะล่ะ นี่แล้วจ้ะ ตัวที่กินได้เนาะ นี่ นี่นะ เขียวมรกต เขียวเข้มๆ เนาะ โอ้ย ส่ำนี้ก็เมื่อยแล้วเด้อจ้ะ นี่บางอันมันสิเป็นตอขึ้นจั่งซี้เนาะ เนี่ย กินได้เด้อจ้ะ ตัวนี้กินได้เนาะ เอาใส่นี่ งอกใหม่ ผักส่วนมากคันเฮากินหน้านี้ส่วนมาก แพรบ่ได้เก็บทุกชนิดเนาะ ผัก เลือกเก็บแต่แบบที่มันบ่มีสารพิษตกค้าง แล้วก็เลือกตามเจ้าของมักเนาะจ้ะ เนี่ย นี่กำลังป่ง นี่ นี่ ลอกออกง่ายๆ เอาไปล้างน้ำแป๊บเดียวก็ออกแล้วเนี่ย นี่ก็แม่นเด้นี่จ้ะ นี่ก็ป่งใหม่ บ่ทันได้เอา อาทิตย์หน้าเจอกัน <laughs> อันนี้เก็บอยู่แถวบ้านแม่ย่าเนาะ มาจังหวะช่วงลูกชายหล้านอนหลับ นี่ความงาม อันนี้คือไส้ที่ นี่คือไส้ที่แซ่บแฮง นี่ มึงดูล่ะ มันก็สิอวบๆ เขียวๆ โอ้ นี่ เก็บมันแต่ว่าปวดแอวเด้อ เพราะว่าคันมันได้เกิดหม่องใดมันก็เกิดนำกันเป็นป่าเลยเนาะ นี่ก็สิเหลือมันหน่อย เบิ่งดู บ่ไกลบ่ไกล มันก็ติดกันไปนี่ นี่ เดี๋ยวเอาใส่ตาก่อน เนี่ย คันเฮาไปเกาะเกาะจั่งซี้ ต่อให้เฮาบ่เกาะเฮาก็รู้ดอกจ้ะ คันเฮาเคยเก็บแล้วเนาะ นี่มันอยู่ในกอเขานี่ มันก็สิเป็นผักกูดที่กินได้เนาะจ้ะ เนี่ย ฟังเสียง เอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็สิคล้ายๆ รสชาติมันๆ คือผักขาล่ะจ้ะ นี่ เหลือป่งไว้แน่ โอ้ย เมื่อยอยู่เด้อ อย่าว่าบ่เมื่อย มันบ่ได้หาไกลดอก แต่มันหลายเนาะ มันติดๆ กัน แล้วเฮาก็ลุกขยับไปทางนั้น ขยับไปทางนี้จั่งซี้นะ ปวดแอวอยู่เด้อนี่ บ่ทันได้เฒ่าก็สิได้กินยาปั่นดอกปั่นดงไปติ <laughs> นี่เด็ดมา นู่น กำลังป่ง แต่ว่าอันนี้แพรไปเก็บอยู่ ก่อนหน้านี้แพรไปเก็บอีกหม่องหนึ่งเนาะจ้ะ นี่ ก่อนหน้านี้แพรไปเก็บ ก่อนสิมาบ้านแม่ย่า หว่างบ่ายโมงเนาะ บ่ายโมงบ่าย 2 แพรไปเก็บอยู่หม่องลิงสาเก หม่องใดมีน้ำมันก็ค่อนข้างสิมีเบิดได้จ้ะ แต่ว่าเฮาเบิ่งดีๆ เนาะ คันเห็นต้นหนึ่งก็คือแม่นแท้ละ มันต้องมีอีก อันนี้แพรก็ย่าง ตอนแรกแพรไปทางต้นน้ำเนาะ ทางนี้น้ำมันไหลลงมาทางนี้เนาะ แพรก็เลยมาแบบว่า นี่ หม่องที่น้ำมันผ่านจักหน่อยจั่งซี้นะ พอให้มีความชุ่มชื้นจักหน่อย ได้หลายอยู่เด้อ อย่าว่าบ่ได้หลายเด้อ อยู่ในรถอีกตาหนึ่ง <laughs> แต่ว่าคนละไซส์เนาะจ้ะ อันนั้นมันเกิดก่อนแล้วมันก็ใหญ่ล่ะ ทางที่ไปเก็บมาลวกก่อนหน้านี้ก็คือสิบ่ได้ไปเก็บอีกดอกจ้ะ เพราะว่ามันใหญ่เบิดล่ะ เพราะว่าแพรมากินไซส์นี้เนาะ เนี่ย อ๋อ มีแต่ฝอย กล้องบ่ได้ถ่ายไปละ <laughs> อยากให้เห็นเนาะจ้ะว่ามันม่วนปานใด <laughs> นี่ บ่ต้องห่วงมันสิบ่ออกเนาะจ้ะ อันหมู่เนี่ยมันออกง่ายอยู่ ล้างซาวๆ น้ำแป๊บเดียว นี่ ใกล้ๆ กัน นี่ นี่ เอาก่อนนี้ก่อน กรอบ หวาน มัน บ่รู้สิบรรยายจั่งใด แต่ว่าผักอันนี้แซ่บจ้ะ คันไผบ่ทันได้รู้หม่องเก็บแนะนำได้จ้ะ คันใกล้ๆ กอเดียวกันนี่แหละจ้ะ แต่ว่าขยับกะต่า นี่ มึงดู เฮ้ย สิเอาจั่งใดเบิดล่ะนี่ เขาเกิดทุกปีเนาะจ้ะ เฮาก็เหลือแนวเขาไว้นำ บ่แม่นว่าเอามีด จริงๆ ก็เอามีดมาล่ะ คันแพรวตัดแพรวก็สิจ่งไว้คือเก่าเนาะ นี่ จ่ง โอ้ย เซามีแฮง โอ้ย เนี่ย บางเทื่อมันก็สิเป็นตอๆ จั่งซี้ เมื่อยแล้วเด้อบัดนี้ ลวกโดนปานใด แนะนำให้เก็บไปแล้วกินสดๆ เนาะ กิน บ่แม่นกินสดๆ แบบว่าเฮ็ดกินเลยนั่นแหมจ้ะ กรอบ อันนี้บ่อวบปานใด นี่อีกแบบหนึ่งมันก็สิขึ้นมาจั่งซี้เนาะ แบบนี้ก็บ่กินนะจ๊ะนี่ ขึ้นมาต้นเดียวจั่งซี้ มันก็สิเป็นขนๆ หนามๆ หน่อยๆ นี่เต็มเลยนี่ นี่กรอบนี่ แบบนี้ก็บ่กินนะจ๊ะ อันนี้เอาไว้ก่อน ปล่อยต่อ อุ้ย พี่จ้ะ น้อยๆ แน่ๆ มันเต็มอยู่เด้อนี่ นี่กำลังป่ง เนี่ย โอ้ย เนี่ย บางอันมันบ่เป็นตอเนาะ มันก็สิขึ้นมาจั่งซี้ก็มี เพราะว่าตอเขามันอยู่ทางหลัง นี่ แม่นนะจ๊ะนี่ มันสิเกิดเป็นกลุ่มๆ จั่งซี้ บ่อวบ บ่เอา สวยเลือกได้ กลับมาหม่องอวบๆ จะเป็นคัก จะเป็นแน่ นี่เขากำลังเกิดเนาะจ้ะ นี่ พี่ เนี่ย บางอันก็เป็นตอ ตอเขาอยู่ใต้ๆ เนาะจ้ะ โอ้ย เต็มอยู่ อาทิตย์หน้าก็สิเก็บได้อีกอยู่ดอก หว่างรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าเพียบ่มักต้นใหญ่ปานใด บ่อวบปานใดต้นนี้ โอ้ย นี่ เบิ่งดูนี่ กำลังเกิด นี่ นี่ รอบกันมานี่ บ่ได้ไกลกันเลยนี่ อยู่ต่อหน้าเลยเด้นี่ ท้าทายคักแท้ เกิดท้าทาย ไกลปานใดก็ยังนำมาเห็นอยู่ งึด ความพยายามอยู่ไส ความพยายามอยู่หั่น โอ้ตาย กำลังป่งขึ้นมา ก็กอติดกันนี่แหละจ้ะนี่ โอ้ย กำลังเกิด ปล่อยไว้ก่อน นี่ พุ้นน่ะ เกิดมาอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย สิเป็นหลายคักหลายแน่ นี่ขนาดบ่ทันได้ไปดงใหญ่มันเด้อนี่นะ โอ้ย อาทิตย์หน้าก็สิได้อีก ได้อยู่ดอกวังตาหนึ่ง ตาหนึ่งสองตาบัว ตาที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นตาหน่อยๆ เด้อเนี่ย งาม ร้ายไร ชีวิตคนเมืองนอก ความสุขแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะจ้ะ หัดมีความสุขให้มันง่ายๆ เนาะ พวกมาสูดอากาศ 5 นาที 10 นาทีส่ำนี้ก็สุกแล้วจ้ะนี่ นี่ เข้าป่านี่ได้เป็นมื้อเลยเด้นี่ นี่บ่ทันได้ฮอดหน้าเห็ดซื่อๆ เด้อนี่ โชว์ไว้เป็นแนว เอาอีกอันหนึ่งแถม แถมไป แถมเจ้าของ อันนี้บ่อวบ ใส่นี่กับผัดน้ำมันหอยเนาะจ้ะนี่ โอ้ย จะมาหลายคักแท้อีแม่ มึงดู ข่อยขี้คร้านเก็บแล้ว เมื่อยละ เอาอีกจักบึดหนึ่ง จริงๆ ใส่นี่บ่ค่อยอยากได้ปานใดเด้อ สวยเลือกได้ พู้นนะ เต็มอยู่ นี่นะ แน่ๆ โอ้ อาทิตย์หน้าพ้อกัน อันนี้ เอาอีกอยู่ซ้ำบ่ คันบ่เก็บก็ย้านมันใหญ่ <laughs> มึงดูนั่นน่ะ นี่เกิดเอาไว้ก่อน นี่ใส่นี่พอกิน เหลือเป็นแนว พู้นนะ กำลังเกิด กำลังเกิด โอ้ย อาทิตย์หน้ามาคือสิพอวอเพแวงใหญ่เบิด โอ้ย พี่ เจ้าก็มาเสี่ยงอยู่ในแท้น้ออีแม่ พุ้น บ่ทันได้เห็นแม่นบ่ เดี๋ยว <laughs> เอาก้อนนี้ก่อน ฟืบติ ตาคือดีแท้ติ พุ้นนะ <laughs> อีแม่พญา พุ้นนะ ไม้ค่าอิหยังก็ไปเห็นของเขา นั่น หาเกาะเกาะอยู่ อีกอันหนึ่ง จง พี้ ติดกัน คันบ่เก็บรอบนี้ก็ย้านมันใหญ่ก่อน ใหญ่ปานใดก็อดเอาล่ะ ฟรึบ สวยงาม โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ คือเมื่อยล่ะ ใหญ่ก็ใหญ่ซะเด้อบัดนี้ เมื่อยล่ะ นั่นล่ะ นี่จ้ะ น้ำเนาะ ก็สิมักอยู่จั่งซี้ นี่ ตาบ่แม่นน้อยเด้อนี่ ตาชนิดแบบใหญ่เลยเด้อนี่ จักโลได้บุนี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิมาใหม่ ชมความสวยงาม ก็อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ อยู่เมืองนอกก็อยู่มอๆแม่ๆจั่งซี้ล่ะ หน้าหนาวก็อยู่ในถ้ำเนาะ <laughs> แวบๆ เก็บมันก่อน เดี๋ยวสิน้อยใจ ว่าไซส์เดียวกันกับหมู่ เป็นหยังคือบ่เอาข่อยไปนำ <laughs> โอ้ย อวบ อวบแท้อีแม่ จ้อย ปัดเลยรอดสายตาไปได้จั่งใด เอาก่อนนี้แล้ว แต่ว่า อันนี้เพิ่งมาเอา ขนาดตาว่าตาดีแล้วเด้นี่ อันนี้ใกล้ๆกันนี่กำลังป่ง อยู่นำไต่ๆนี่ก็สิหลายอยู่ แต่ส่ำนี้มันก็พอแล้วเนาะ อยากเอาไปสู่หมู่ ฝากหมู่กินอยู่ แต่มันสิแซ่บบ่คันแช่ช่องฟรีซไปล่ะ มันก็บ่คือเฮากินใหม่ๆเนาะ เบิ่งพุ้นน่ะ กำลังป่ง เอาบ่เอา เอาหรือบ่เอา มันอยู่ใน เก็บก่อนล่ะ ย้านบ่เห็น <laughs> มึงดูนี่ โอ้ย เจ้ามันเจ้างาม เจ้ามันเจ้ากรอบ ไป ได้ตาหนึ่ง ไป ขึ้นยากบัดยามหอบกะต่าขึ้นเด้บัดนี้ แถมก่อน <laughs> แถม บ่อวบแต่ว่าอยากเอา <laughs> ย้านมันใหญ่หนีจาก เอาอีกซะ ฟรึบ ฟรึบ ลงตาซะดีๆ จ่งไว้หลายอยู่เด้อ บ่แม่นบ่หลาย อันนี้ว่าจ่งล่ะ ทีแรกว่าจ่งล่ะ สิใหญ่หนีจาก มักได้เก็บอันนี้ คือยัง มักคือไปเก็บเห็ดเผิ้ง <laughs> มันหาง่าย หลายอยู่เด้นี่ ไต่มงไต่หมู่นี่ นี่ เอาปะนี่ สิเหลือติ คันสิอวบปะนี่ เอาจ้ะ งาม คอเมื่อย ขึ้นก่อนมานี่ นี่แม่นเบิดเด้อนี่ แต่ว่าฝั่งนี้แพรบ่ทันได้เบิ่งอยู่นี่ แต่ก็บ่เป็นหยัง ขึ้นเลย ว่าบ่เบิ่งก็เบิ่งจักหน่อยแหน่ หามันขึ้น ตอนี้บ่ทันได้ขึ้นเนาะ นี่ตอมัน เบิ่งทางพุ้นน่ะ จักรยานอยู่เทิงพุ้น อันนี้บ่แม่นต่ำเด้อนี่ <laughs> ลงมาจั่งใดวะติ <laughs> ลงมาจั่งซี้ <laughs> ยังสั้นเด้อนี่ นี่ ยังสั้นเด้อนี่ <sighs> เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่ สิไปทางไหนนี่ ว่าหันทางลงทางไหน โอ้ย อยากเอาซาปานนี้ก็เอาอยู่เนาะ งึดเจ้าของเด้ จักหน่อยเพิ่นว่าบลูเบอร์รี่ออกเด้มานี่จ้า หม่องนี้ <laughs> บลูเบอร์รี่หลายเด้นี่ นี่ กำลังออกดอก <laughs> โอ้ คันออกมานี่ดกเด้อนี่ ทางนี้ โอ้ย นี่แหละจ้ะ เห็ดก็สิเป็นตาหลายอยู่นี่ป่านี่ ได้ค่ะ นั่นล่ะ จักรยานยืมของพ่อปู่แม่ย่ามา ลมก็บ่ค่อยมีดอก นี่จ้ะ ทางย่าง นี่ สระน้ำ หม่องก็เฮือนคน นี่ เมื่อยละ เอาส่ำนี้ก่อนนะจ้ะ นี่ อารมณ์แบบว่าอยากถ่ายให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดซื่อ ไปละจ้า ฮาแด